เก้าอี้ดักวิญญาณ music
ทุกคนต้องนั่งนะ
เขาให้เต้นมึงลำถวายเลย
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ยนี่ไงผี
ไป พี่ พี่ ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ใช่เลยนั่งไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย กูเองอาจารย์ ผีมันทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ย กูอาจารย์เอง
แล้วทำไมไม่นั่งอ่ะ
ก็กูนั่งไม่ทันมึงอะ
แต่เราก็นั่งกันครบไม่ใช่เหรอ
เอาเอาเก้าอี้ออก เอาเก้าอี้ออกเอาเก้าอี้ออก ผีมันทำอะไรกูไม่ได้หรอกมึงเอาเก้าอี้ออกเลย
ตัวเดียวตัวเดียว
มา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 
ไปไงต่อ
เฮ้ยทุกคนต้องนั่งให้ได้ด้วย
ครับ
ใครที่ไม่ใช่ผีเดี๋ยวมึงลุมมาเลย
อาจารย์คอยดูด้วยนะ
เก้าอี้ดักวิญญาณ music ไอ้นี่มัน นี่ไงผีไง ผีไง เฮ้ยผีไง ผีไง
เฮ้ย
ผีไง เฮ้ย
โอ้ย โยม อาตมาขอบิณฑบาต บิณฑบาตเช้านี้ อิ่มตีจุกเลย
เฮ้ย
ไม่คิดไม่ฝัน
เออ
ว่า
ว่าถีบอีนี่อีเหี้ยนั่นจะลง
ไหนไปชี้ใครอ่ะ
นั่นนะที่เมื่อกี้ใครไม่รู้
เออ ไหนเนี่ยอาจารย์
เฮ้ยเอาอย่างนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วออกให้หมดเลยวัดกันเลยเดี๋ยวอาจารย์จะเตะ
อ้าวแล้วตัวสุดท้ายยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวให้ผีมันมานั่ง
อ๋อ
เดี๋ยวให้ผีมันมานั่งถ้าเกิดผีมันมานั่งปุ๊บมึงลุมมันเลย
ได้เลยจ้า
หมายความว่าถ้าผีแฝงใครคนนั้นจะนั่งเก้าอี้ได้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่เก้าอี้ดักวิญญาณ music
แล้วเหลือใครบ้าง
คอยช่วยกันจับตาดู โอ้โห
มึงเต้นเพลงอะไรเนี่ยช่วยบอกกูทีนี่
นี่มึงเต้นอย่างนี้เมื่อไหร่จะวนรอบ
มึงมีเต้นน่ารำคาญมากนะ
นี่รำกี่รอบเนี่ย
ไอ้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 
มึงทำหัวหน้าทำไม
โอ้ ย
เอ้ย
ไอ้เอาล่วงแล้วนะ เอาล่วงไปแล้วเห็นไหม
เออ
เฮ้ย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 
แย่งแล้วขาหักทำไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
อะไร ใครทำนะ
มันลงไปอ่ะ
เฮ้ย
ใครใครถีบมันลงไปเลยนะ
เออ
เอาเอา เอา เอา
ล้าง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 มันขึ้นมาล้างมันขึ้นมา
เอาเดี๋ยวนี้อย่าอย่ามึงเรื่องอย่ามึงเรื่อง
หมดแล้ว
เฮ้ย
แผนพังหมดแล้วแผนพังหมดแล้ว
ยังไง
เนี่ยผลักลงมาทำไมเนี่ย ใครเหวี่ยงใครเหวี่ยง
เออ ใครอะใครอะ
ไม่มันเบียดกันไง
มันน่าเกลียดเลยทำแบบนี้ไม่ดีนะ
เออ
แล้วแล้วแล้วใครผลักหัวหน้าลงไป
ตายเลยดิ
อ่ะแล้วอ่ะเอาไอเบลลงไปยังไงอ่ะอ่ะอ่ะมึงนั่งดูเหี้ยอะไรลงไปสิ
โก้เขาเรียก
กูกลัวว่าแบงค์หมดจะเหลือลูกปืนอันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
มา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 ดึง
มึงจะว่ากูทำไม
ดึง โอ้ย
ช่วยหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ไปไปไป
มามา
ตีตีดึงดึงดึงแบงค์นะ
เงิน เหรอ มาเออเออ
โอ้ยเอาเฮ้ยโอ้ย
โอ้โหเอ้ย
ไปไปไป
ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ไป ไปเลยสิ ผีจะลง
เอาช่วยทีกูทีเถอะ
เดี๋ยว
ช่วยทีกู
จะไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยปล่อยกู
เดี๋ยว ยังไม่มีใครทำ
โห ทีทำเหี้ยอะไรแล้ว รูปร่างมันโคตรร้อนเงินนะมึงอะ
ขอบคุณมากนะครับสภาพร่ำรวยฮะ
ขอบคุณครับ ครับ
เฮ้ยนี่เราเป็นลิเกหรือเป็นบินเนี่ย
เป็น เฮ้ย นี่
เอายอมขึ้นมา
เฮ้ยนี่กูทุลักทุเลมากเลยนะ นี่พวกเราได้กันทุกคนเลยนะเยอะเฮ้ยข้างหลังเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาไปข้างหน้า
ไอ้ช่วยช่วยตีช่วยหน่อย
เอา
ช่วยช้อนหน่อย
เออตี
เออ
ขึ้นมาที่เขาไม่ให้แล้ว พี่ขึ้นมาเชื่อผม
ลักษณะฉันติ
ติด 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 ติดอะไรติดอะไร
ไอ้มึงถีบมันด้วยไอ้เนี่ยดึงทำไม มันก็ยิ่งเต็มหูกูเนี่ย
เอาไม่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 เอานี่ลองจะได้ไม่ลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงอยู่พม่า ไอ้ลาวเมงลายมาไง
ไอ้จัดร้อนเงินกันเลยเกิน
แล้วเราจะทำยังไงกันดี
เออแล้วจะรู้ได้ไงเนี่ยใครเป็นผีอาจารย์ไม่รู้เลย
เออ
ไม่กูกินใจเลย
กูอยากกินใจ
ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณเจ้าภาพ